คิดถึงนะ
เป็นโรคนะ
เป็นโรคอะไรคิดถึงอะ
คิดถึงอะไรโทรทำไม
ฮะไม่คิดถึงอะแม่เมื่อไหร่แม่จะกินข้าวเสร็จ
เอ็งเป็นไรเนี่ยฮะ
ฮะ
สองพ่อลูกเองเนี่ย
อ้าว
ฟ้ามันก็โทรมาเมื่อกี้เนี่ยอะไรของพวกมันวะ อยู่แค่ด่างแค่นี้จะถูกกันมาบ้างเนี่ยกินข้าวอยู่
รีบกินสิคิดถึงเมื่อไหร่เสร็จล่ะ
ไม่ต้องคิดถึงสักกระเบือเลยนะหานอนด้วยกันทุกคืนอะไรจะทำมันว่างมากนะหรือไงถึงต้องโทรมากวนประสาทคนอยู่ได้คนกำลังกินข้าวอยู่โทรไปทำไมนี่หนาเนี่ยถึงก็เดินมาหาบ้านเนี่ยมันอยู่แค่ตรงนี้ห้องน้ำอยู่แค่ตรงนี้เดินไม่พอ50 เมตรเดินมาค่ะไม่ต้องผัดกันโทรเนาะโทรมาทำไมกินข้าวอยู่เว้ย
ไม่คิดถึงจริงๆไม่อยากโทรหา สวัสดีครั
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่
บ
channel
ตามใจเธอ
ต้องงานเหมือนเดิม
วันนี้เอเนจีเต็มร้อย
เอจีเต็มร้อย
พร้อมแล้วที่จะทำการ การใหญ่ ใจต้องนิ่งทำการแกล้งคนคนหนึ่ง
ทำอะไร <laughs>
ที่เป็นเหยื่อของเรามานับพันปี
ใช่
โดนทุกรอบ
ช่วงนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยได้โดนด่าก็เลยแบบเนาะ
ใช่ คือขี้หูมันแห้งแล้วอ่ะ มันตันในหูแล้วต้องแคะ
<laughs> เอาอะไรไปสะเทือนหน่อย
ใช่
ยิ่งกว่าแผ่นดินไหวอีกเวลาแม่เองด่า
ใช่ ใช่
โอเคครับทุกคนวันนี้เราจะมาแกล้งแม่
ใช่แล้วเราจะมาเล่นมุกกับแม่ด้วยนะ
เล่นมุกด้วย
ใช่
เล่นมุก
มุกหอยนางรำ บอกเลยว่างงแน่นอน
<laughs> โอเคเดี๋ยวไว้ไปเล่นพร้อมกัน
ใช่
เก็บไว้ด้วยนะ
โอเค
เอาเป็นคลิป
ทีเด็ด
ที่เด็ดเลยใช่ไหม
ใช่
ก็คือว่าวันนี้ผมกับพี่เบสนะครับรู้สึกคิดถึงนางปุ้มมาก
ใช่ครับคิดถึงจริงๆคิดถึงจากใจ
ๆคิดถึงแบบสุด คิดถึงแบบสุดหัวใจอ่ะ
ใช่
ไม่เคยคิดถึงแบบนี้มาก่อน
ใช่คิดถึงเสียงด่านะ
<laughs> โอเคครับทุกคนก็ได้แหละเกริ่นไปแล้วว่าวันนี้เราคิดถึงปุ้มนะครับเราจะมาแกล้งปุ้มในการผมเนี่ยจะโทรหาปุ้ม
ใช่
ซึ่งปุ้มมันจะนั่งอยู่ข้างนอกนั่นแหละ
โทรหาแม่โทรรัวๆไม่ให้วางหูแม้แต่นิดเดียว
โทร ใช่ ก็คือผมจะโทรไปก่อนแล้วก็บอกคิดถึง
ใช่ ใช่
พอผมวาง
เดี๋ยวก็โทรต่อ โทรเรื่อยๆอย่างนี้แหละทำซ้ำจนกว่าแม่จะลุกเป็นไฟอ่ะ
ใช่ สลับกันโทรนะครับคนนึงวางคนนึงโทรคนนึงวางคนนึงโทร
ใช่ไม่ให้วางหูอ่ะ
ประมาณนี้แหละอยากเห็นเหมือนกันว่าเขาจะมีปฏิกิริยาแบบว่าถ้าเราบอกคิดถึงเนี่ยเขาจะเขินไหมหรือว่าเขาจะด่า
ใช่น่าจะด่ามากกว่า
<laughs>
อยากทรงแล้วไม่น่าเขินหรอกแม่ น่าจะด่ามากกว่านะ
บอกรักบอกเขินบอกรักบอกคิดถึงยังไงก็ไม่เขินนิ่งตึ๊บ
ใช่
เนี่ยเวลาลูกบอกรัก
ขำบอกสตรอเบอรี่แม่บอกงี้
แม่บอกลูกสตอรี่อะคิดดู
ใช่
ทั้งที่ลูกบอกรักอะ
ใช่อ่ะ
งงกันนะคน
หอมเลยนะหอมแล้วกอดแล้วสตรอเบอรี่อยากได้อะไรบอกมาดี
เอาคนเราบอกรักบอกคิดถึงหอมกันไม่จำเป็นต้องอยากได้อะไรถูกไหม
ๆใช่แล้วตึก
เราแค่แสดงความรักเฉยๆอะ
ใช่
เดี๋ยวเวลาไปเบียดหอมแม่นะมันก็จะ
ใช่อย่างนั้นแหละแม่จะแบบ จริงๆก็ในใจก็โหลูกที่หอม อย่างนี้นะแต่ต้องกลัวเสียฟอร์มมาดใหญ่ไง
เออใช่เขาบ้านใหญ่เขาบ้านใหญ่อันนี้ผมไม่ได้พูดนะทุกคน
เดี๋ยวก็ไม่พูดเหมือนกัน
<laughs> โอเคเราไม่พูดเยอะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับก็ก่อนไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา2คนด้วยนะครับ
Yes
มาดูกันว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับว่าจะสนุกแค่ไหน
ลุกเป็นไฟ
จะลุกเป็นไฟขนาดไหน โอเคไป
Go
โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ผมได้ออกไปตั้งกล้องแล้วก็ปรากฏมาแล้วนะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
Let's go.
ฮัลโหล
ฮัลโหลที่รักทำอะไรคะ
อะไรกินข้าว ทำไม อะไรของเธอเนี่ย
ก็ถามว่ากินข้าวอร่อยไหม
อร่อยแล้วกินไม่รอเลยให้นั่งกินข้าวคนเดียวเนี่ย
บอกฉันหิวฉันก็กินก่อนแล้วเนาะ
ไม่รักจริง
รักฉันรักเธอเสมอนั่นเอง คิดถึงนะ
เป็นโรคนะ
เป็นโรคอะไรคิดถึงอะ
คิดถึงอะไร
เป็นโรครักเธอนั่นแหละเต้าบ้า
ประสาทแค่นี้จะกินข้าวโทรมาทำไมอยู่แค่ด่าแค่นี้
คิดถึงเนาะ
โอ้ย
เป็นโรครักเธอนั่นแหละเต้าบ้า ตัดสายถึง
เนี่ยอย่างเงี้ย บน
อืม
บอกสตรอเบอรี่ด้วยนะ
หรอ
ฮัลโหลแม่
อะไร
แม่ทำอะไรอยู่
กินข้าว
โห แม่กินข้าวเดียวไม่เหงาเหรอไม่คิดถึงอ่ะให้ไปนั่งกินได้ไหม
แล้วเป็นอะไรกันนะ
อ่ะ
แล้วทำไมอยากจะนั่งกินด้วยหรอกินแล้วไม่ใช่หรอ
ก็คิดถึงไงก็อยากกินด้วย
ข้าวแทบพุ่ง
โห คิดถึงจริงๆนะแม่
ว้ายจะกินข้าวแค่นี้แหละรีบโทรมาเพื่ออะไรเนี่ย
โอเคครับแม่ คิดถึงนะ
โถยหนูจ๋าพี่จะบอกอะไรให้นะคะ พี่รู้ค่ะว่าหนูแอปอย่าแอปให้มันมาก
วางเองด้วย
อะไรของพวกมันวะ อยู่แค่ด่างแค่นี้จะถูกกันแบบบ้าไหมเนี่ย อืม อะไรเงี้ย อะไรวะ
ฮัลโหลครับกินข้าวเสร็จยัง
เพิ่งจะกินได้3 คำเพิ่งจะวางเมื่อตะกี้เองโทรมาอีกแล้ว
อะไรนะ
อะไรของเธอ
คิดถึงไง รีบกินข้าวเสร็จสิคิดถึง
โอ๊ยประสาทจะเสีย
เอ้า ประสาทจะเสียทำไม ไม่มีอะไรก็คิดถึงเฉยๆเนาะคนคิดถึงจะต้องมีอะไรด้วยไง
มันไม่ใช่แล้ว
เอ้า ทำไมอ่ะ
ทั่ว พูดไปทั่ว
ไม่คิดถึงเขาเหรอ
พูดไปดิ
ไม่คิดถึงเขาเหรอ
เอาเขามาจากไหนไปทั่ว
ไม่คิดถึงฉันเหรอ
เกลียดทำเสียงอย่างนี้ว่าอย่ามาทำเสียงนี้ใส่
เอ้า ไม่ไรคนจะอ้อนกันไม่ได้นี่ คิดถึงนะ
ขาดเลยตรงนี้ แค่นี้เลยจะกินข้าว
เอ้าคนคิดถึงทำไมต้องรำคาญด้วย
มันไม่คืออ่ะ
ไม่คือยังไง
คิดถึงอะไรแค่นี้แหละจะกินข้าวเว้ย
คิดถึงเนาะ คิดถึงนะ
แค่นี้
ครับรักนะ
ขนลุกเลยแค่นี้แหละเว้ย
เขินนั่นแหละ แต่ฉันเฉยเลยดูที่ได้เห็นไหมป้าบอกแล้ว
ไม่ให้ว้าว
อะไรอีก โอ้ยทำไม
อ้ามไปคิดถึงแม่เมื่อไหร่แม่จะกินข้าวเสร็จ
เอ็งเป็นไรเนี่ยฮะ
ฮะ
ของพ่อลูกเองเนี่ยป้าก็โทรมาเมื่อกี้เนี่ย
เพราะเบ็ดคิดถึงจริงๆอ่ะ
เอ็งอยู่ไหนเนี่ย
เบ็ดอยู่ในห้องน้ำ เบ็ดขี้อยู่ มันจะได้ยินเสียงแม่ขี้ไม่ออก
เร็วมาก เร็วจริงๆแม่กินข้าวมันพวกคนพวกคืน
อ้าวก็เบ็ดคิดถึงแม่ไง
เล่นแม่ฮะ
ไม่เบ็ดคิดถึงแม่จริง
เออรู้แล้วคิดถึงก็เดินมาหาแค่นี้อยู่แค่ด่า
ๆเอาก็ขี้อยู่ขี้ไม่ออก
พี่ไม่ออกโทรมาหาแม่ได้ไงแต่พี่ไม่ออกฮะ ได้ยินเสียงแม่แล้วพี่ออกไง
ใช่เบ็ดคิดถึง
รั่วเลยแค่นี้แหละ แค่นี้ กินข้าวเว้ย
โอเคครับ
โอ้โหเสียงโคตรดัง
เสียงดังมากทะลุห้องเลยนะ
เป็นประสาทไอ้พวกนี้
เราเอาต่อ
เอาให้ไฟลุก ไม้แม่กากมาก
อะไรอีก โทรทำไมอ่ะ
คิดถึงไง
โอ้ย มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
เธอ
ครับ
เดินออกมาค่ะ เดินออกมาเนาะ เนี่ยห้องอยู่แค่ตรงนี้ โทรมาทำไม
อยู่ไกลเนาะ
เปลืองเน็ต
โอ้โหเน็ตรายเดือนเนาะ
กินข้าวอยู่
รีบกินสิคิดถึงเมื่อไหร่เสร็จล่ะ
ไม่ต้องคิดถึงสักกระเบือเลยนะหานอนด้วยกันทุกคืน ไม่มีอะไรจะเล่นไม่มีอะไรจะทำเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่คนคิดถึงก็ทำอะไรนะ
แค่นี้จะกินข้าว
เธอเห็นความรู้สึกฉันเป็นของเล่นหรือไง
อ้าว
โอ้โห
โอ้ วางไปเลยอ่ะ
โหอะไรกันนักกันหนาวะ
โทรต่ออีก
เป็นยังไง
ฮัลโหลแม
มันเป็นยังไงมั่นไม่มีอะไรจะทำมันว่างมากนะยังไงถึงต้องโทรมากวนประสาทคนอยู่ได้คนกำลังกินข้าวอยู่โทรมาทำไมนี่หนาเนี่ยถึงก็เดินมาหาบ้านเนี่ยมันอยู่แค่ตรงนี้ห้องน้ำอยู่แค่ตรงนี้เดินไม่พอ50 เมตรเดินมาค่ะไม่ต้องผัดกันโทรเนาะโทรมาทำไมกินข้าวอยู่เว้ย เอ้ย
ไม่คิดถึงจริงๆไม่อยากโทรหา
แค่นี้จะกินข้าว
โอเคครับแม่ คิดถึงนะ
ตอแหลมากมันไม่จริงโกหก มันต้องมีอะไรเนี่ยแค่นี้
โอเคครับแม่ ติดตังมาถึงนี่อ่ะ
โอ้แบบว่าพอรับสายปุ๊บมาแบบ
มาโย โยมาอย่างนี้เลยนะขึ้นซาวมาใส่ได้เลย
ใครก็ได้ที่ทำเพลงเก่งๆครับทุกคนแล้วก็เอาไปแรปใส่ให้หน่อยแล้วก็แบบ
ใส่ซาวอ่ะ ได้แน่นอน
พอแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปออกไปเฉลยกันเลยดีกว่า
แล้วต้องโทรไปเดินไปโทรไปเลย
ใช่เราเดินไปโทรไปเลย ไปทุกคนไปดูเลย
A few inches later.
เอานะโทรนะ
โอเคครับ
ไป
let's go
อะไรอีกทำไม โทรมาทำไมเนี่ย
คิดถึงไง
ว่าแล้ว
อะไร
เบ็ดเพิ่งขี้เสร็จนะเนี่ยแม่เบ็ดเดินออกมาเบ็ดก็เจอฟ้าเดินมาแล้ว
โอ้คิดถึงอะเนาะ
ใช่
คิดถึงจังเลย
ขี้ไม่ออกเลยเนี่ยเบ็ด
ว่าแหละ
คิดถึงจังเลย
ผัดกันโทรอยู่นั่นเนี่ยคนก็กินข้าวอยู่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเบส
ตามที่บอกเป๊ะ
เป๊ะ เปล่าไม่มีอะไร
ใช่
มีอะไร
ไม่มีอะไร
ทำไมนินทาอะไรกัน
ไม่เปล่าก็แค่แบบ เขินนิดหน่อยนิด
ใครเขินไม่ได้เขิน นิดหน่อย ไปทั่วเขินแล้วไม่เขินหรอกจ้า
ฉันหอม
<laughs>
เห็นไหมทุกคนบอกแล้ว ไหนไหมเหมือน อันนี้เรื่องจริงเลยนะทุกคนเวลาลูกหอมจะเป็นแบบนี้เลยจะแบบ
ใช่เรื่องจริง
อ้าว มันไม่เหมือนตอนมันเด็กๆไงมันโตเป็นหนุ่มแล้วมาหอมหยี
แต่ตอนนั้นก็บ่นว่าลูกทำไมลูกไม่เห็นหอมไม่ได้หอมลูกเหมือนแบบว่า
ไม่ใช่อะไรหรอก
เนี่ย
หอมลูกไม่สะใจเลย
เขากลัวเสียฟอร์มนะเนี่ย
เออเพื่อนฟอร์มใหญ่ไง
ใช่ฟอร์มมากธุรกิจมากนักธุรกิจมาก
เออ
อะไรพูดอะไรไปเรื่อยไปเปื่อย
บอกเลยแบบฟอร์มจัด
ตอนนี้มันไม่น่าหอมไงเพราะว่าหน้ามันเนี่ยมันชอบโสโครกไง มันชอบโสโครกมันชอบไม่อาบน้ำ
อืม
ชอบไม่ทาตักกะแล้เหม็นเต่า
แต่รู้ไหม ว่าแม่มีทั้งฝ้าตีนการอยเหี่ยวย่นหน้าเหี่ยวดำรอยค้ำหมอง
ไหน
รักแร้ดำ
เอาหน้ามาใกล้ๆสิ
หลังมีสิว
ไหนความหมองคล้ำคะลูก โอ้โห หมองเนาะ
แม่หมองทั้งล้มรอยความแก่
คล้ำเชีย
ความแก่เต็ม10แม่รู้ว่าแบบมีเรื่องมาเล่าให้ฟังเลยนะเป็นเรื่องพิเศษ Limited Edition รุ่นใหม่ล่าสุด
ว่าคนจะได้ฟังไม่อยากฟังแหละฟ้าความเลยเยอะแยะ
เออ
คือนั่นแหละวันนั้นนะแม่เบ็ดหิวใช่ไหมแม่หิวน้ำ
อืม
แล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันยังไม่น้ำยังไม่เย็นไงเพราะเบ็ดเพิ่งแช่ไป
อ่ะ อ่ะ
ทีนี้ไปเดินเข้าไปเบ็ดเดินไปห้องครัวทีแรกเบ็ดเดินเข้าไปปุ๊บแล้วประมาณถึงหน้าห้องหน้าประตูห้องครัวละ
อืม
ห้องแม่ไปยินเสียงดนตรีไทยมันร้อยออกมาเลยแม่เสียงระนาดเสียงแบบ
อืม
นิ่ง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 
อะไรนั่นนี่แหละ
อืม
เสียงดนตรีไทยเลยอ่ะ
อ่ะ
พอสมมติเบ็ดไม่ใช่สมมติอะเรื่องจริงเลย เปิดประตูเปิดปุ๊บ พอเลี้ยวซ้ายไปใช่ไหมมันทางตรงใช่ไหมยังไม่เห็นอะไรตอนนั้นอ่ะพอเบ็ดเดินเข้าไปนั่นแหละถึงหันซ้ายนั่นแหละไปเจอเลยแม่
เจอละ
ซอสหอยนางรำแม่ ตบมือ เป็นมุกประจำปีนี้
อ๋อที่บอกป้าต้นคลิปว่าจะเล่นเนี่ยนะ
ใช่อันนี้เลยปะ
อันเนี้ย
ใช่
กว่าจะคม
งมตั้งนาน
ผ่านนะไอ้พวกเนี้ย
นะ เขาเรียกว่าสร้างเสียงหัวเราะไม่ตลกแต่ขำตลอด
ปวดหัวค่ะ
<laughs> โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง
ตามใจเธอ
ด้วยนะครับ <laughs> เป็นไหมทุกคนเห็นไหมผมบอกแล้วว่าเป็นตอนต้นคลิป
อะไรเนี่ยปากชี้เน่าวะเนี่ย
<laughs> โอเคบ๊ายบาย